สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปทำกบยางนะครับหรือกบยางมือใหม่นั่นเองนะครับวันนี้อยู่กับผลงานกบยางสมดือยนะครับกับโปรเจกต์นะครับไอ้กนกนั่นเองนะครับโปรเจกต์ไอ้กนกเนี่ยไม่ได้ว่าเริ่มครั้งนี้ครั้งแรกนะครับแต่ว่าชุดนี้4ตัวเนี่ยเป็นของนโยนะครับนโยจากจังหวัดอะไรนะหนวดไม่ได้มั่นใจนะเพราะว่าลืมถามนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้โอนเงินอะไรกันแต่ว่าน้าหนวดค้างงานเขาไว้ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะครับก็เลยมาหลังจากเริ่มงานนะครับหยุดหลังสงกรานต์มาก็เริ่มจัดการให้เลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับไอ้กนกนะครับมาครั้งนี้เนี่ย4ตัวเลยนะครับครั้งแรกเนี่ยที่เคยทำไปเนี่ยเป็นของอาจารย์บังลิฟนะอาจารย์บังลิฟสั่งไป3ตัวก็จะมีสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับแต่ว่าหลังจากที่น้าหนวดเอาลงไปในกลุ่ม Facebook เนี่ยโอ้โหเป็นที่ถูกอกถูกใจมากสอบถามกันมาเยอะนะครับผลตอบรับดีมากนะครับแล้วก็มีนโยเนี่ยแหละที่สั่งผลิตต่อเลยนะครับนโยบอกว่าเอา3ตัวนะครับเอาสีส้มสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีดำนะครับลายกนกไหมน้าหนวดไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าน้าหนวดเองก็ดูมาจากตัวอย่างในภาพที่ใน Google นะครับแล้วก็พยายามวาดออกมาให้อารมณ์ศิลปินมันพาไปนะครับจิบน้ำจับเลี้ยงบางๆนิดนึงนะครับให้อารมณ์ศิลปินมันพาไปแล้วมันก็ออกมาเป็นลวดลายประมาณนี้นั่นเองแต่ว่าน้าหนวดเองก็พึงพอใจในผลงานชุดนี้นะอ่ะมาดูนะโปรเจกต์ไอ้กนกมีอะไรบ้างอ่ะตามสีตามนี้เลยนะสีส้มสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีดำนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดบนตัวกบกันนิดนึงนะครับ ประกอบไปด้วยชุดเบ็ดนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลูกหมุนเบอร์6นะครับแล้วก็ ประกอบชุดเบ็ดนะครับ SNS Titanium นะครับตัวนี้แข็งมากและคมมากๆนะครับจากผลตอบรับที่ทำให้นานาหลายๆท่านไปนะครับชุดเบ็ดนี้ถือว่าแข็งและคมมากๆนะครับแล้วก็ลวดสแตนเลสนะครับนี่ด้านในนี่ครับลวดสแตนเลสพับนะครับเพื่อคล้องกับลูกหมุนเบอร์6อีกเช่นกันนะครับที่มาเป็นชุดท้ายชุดใบ spin หรือใบหลิวนั่นเองนะครับลูกหมุนเบอร์6แล้วก็ split ring เบอร์ 5.5 นะครับแล้วก็ใบหลิวนะครับใบหลิวน้าหนวดปัจจุบันนี้ขอเลือกใช้เป็นใบทรงรีนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเดี่ยวหรือใบเคาะนะครับน้าหนวดชอบเป็นพิเศษเพราะว่าเวลามันเคาะกันเนี่ยนะครับมีเสียงดังกังวานเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ ตีน้ำเสียงดีด้วยนะครับจาก ที่นานาหลายๆท่านสั่งกบยางกับน้าหนวดไปแล้วก็เอานำไปใช้งานนั่นเองนะครับนี่เลยนี่ก็เป็นสีส้มนะครับแล้วลวดลายเนี่ยน้าหนวดก็จินตนาการขึ้นมาจากภาพ พวกภาพลายไทยอะไรต่างๆที่น้าหนวดเห็นนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับ กบยางมันเป็นงานศิลปะเนี่ยมันจะเอาเป๊ะๆอะไรก็ไม่ได้นะครับน้าหนวดก็พยายาม วาดลวดลายอ่อนช้อยที่น้าหนวดสามารถทำได้นั่นเองนะครับแล้วก็ดวงตาสีทองนะครับคาดดำนะครับเป็นตาของสัตว์มีพิษนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้มีลายเซ็นน้าหนวดสีดำทองด้วยนะครับทุกตัวนะครับจะมีลายจะมีชื่อย่อของลูกค้านะครับอย่าง PK เนี่ยก็คือพินโย เขียวเหลืองนะครับก็เป็นชื่อของ นโยนั่นเองนะครับน้าหนวดก็ใส่ชื่อย่อชื่อและนามสกุลใส่เข้าไปนะครับ PK นะครับนี่นะครับสีส้มสวยงามนะครับสีส้มนี่พอทำ ตัดกับสีทองนี่ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับมาดูสีน้ำเงินบ้างนะครับองค์ประกอบไม่บอกแล้วนะก็ให้ดูโดยรอบกันนะเนี่ยดูความสวยงามนะครับน้าหนวดวาดไป2ชั้นเลยนะครับก็คือวาดสีดำรองพื้นก่อนแล้วก็ใช้สีทองเนี่ยเขียนทับอีกทีเพราะว่าถ้าสีทองเนี่ยลงไปที่ตัวเนื้อสีต่างๆเลยเนี่ย มันจะทำให้สีทองเนี่ย drop ไปนิดนึงนะครับน้าหนวดตกผลึกแล้วนะครับใครจะเอาเวลาเอาสีทองไว้วาดนะครับรองพื้นด้วยสีดำก่อนก็จะดีนะครับมันก็จะได้ แล้วเวลาเขียนจริงเนี่ยเขียนสีทองทับไปอีกทีก็จะได้สีทองเด่นขึ้นมาแบบนี้อ่ะวันนี้แบ่งปันความรู้กันเลยนะครับน้าหนวดไม่มีกั๊กนะครับความรู้มีไว้แบ่งปันนะครับความลับไม่มีในโลกนะครับ นะ ตัวนี้สีแดงนี่เป็นไงสีแดงก็สวยนะน้าหนวดชอบนะแล้วก็ใน TikTok ก็มียอดวิวค่อนข้างเยอะเหมือนกันสีแดงเนี่ยที่น้าหนวดทำไปให้อาจารย์บางลีฟเนี่ยนะครับเหมือนเดิมก็มีลายเซ็นนะครับและทุกตัวก็มีชื่อย่อของลูกค้าด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับกบยางที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะคุณนะครับก็เวลานำไปใช้เราก็จะได้รู้มันไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับระยะ set hook ก็ดีด้วยนี่นะครับระยะ set hook นะครับเบ็ดเปิดแน่นอนนะครับตัวบอร์ดตัวโมนที่น้าหนวดเลือกมานี่ค่อนข้างถูกใจเลยนะครับพื้นที่สามารถเขียนวาดลวดลายได้หลายอย่างเลยนะครับโมนทรงเนี่ยเดี๋ยวมีนั้นนาๆหลายๆท่านที่เตรียมสั่งไว้น้าหนวดลงออเดอร์ไว้แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทำส่งนะแต่ว่าเป็นโปรเจกต์อื่นๆนะเขียนชื่ออื่นๆบ้างอะไรแบบนั้นนะครับ นี่แหละก็เป็นกบยางสมดือสไตล์น้าหนวดนั่นเองที่ สามารถสั่งได้สั่งเขียนรายละเอียดอะไรก็ได้นะครับที่น้าหนวดสามารถเขียนได้นะและไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับถ้ามันไม่ยากจนเกินไปน้าหนวดยินดีเขียนให้แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับสีดำตัวนี้ก็ไม่ต้องไปรองพื้นแล้วเพราะว่าพื้นมันเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถเขียนลายบนตัวกบที่เป็นสีทองได้เลยแค่นี้มันก็ขึ้นแล้วนะครับสวยงามแหละพร้อมลายเซ็นแบบเนี่ยสีทองธรรมดาก็พอแล้วนะครับตัวมันเองก็ขับสีทองออกมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชื่อย่อของลูกค้านะครับนี่เลยนะและนี่ก็เป็น โปรเจกต์นะไอ้กนกของนโยนั่นเองนะครับต้องขอโทษทีที่ยังไม่ได้ถามนโยว่านโยอยู่จังหวัดอะไรนะครับแต่ว่านโนดก็รีบจัดการให้นะครับเพราะว่าติดค้างกันไว้1สัปดาห์แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ไอ้กนกนะครับ ทั้ง4ตัวนะครับของนโยนะครับ ก็นะท่านไหนที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับวิธีทำกบยางนะครับลืมบอกไปวิธีการเขียนนะครับเขียนลวดลายนะครับอ่ะบอกเพื่อรายละเอียดในการนำไปใช้งานเลยละกันตัวนี้เป็นตะเกียบนะครับที่เหลา นะครับเหลาด้านหนึ่งนะครับน้าหนวดก็จุ่มน้ำยางแล้วค่อยๆวาดลงไปนะครับเวลาถึงปลายตรงนี้เราก็ยกนิดนึงให้มันแหลมนะครับเนี่ยใช้ตะเกียบวาดหมดเลยนะครับแล้วตรงท้องเนี่ยก็ใช้ก้นดินสอนะครับ ตัดแล้วก็ปั๊มลงไปแล้วก็ตัวรายละเอียดตรงชื่อย่อของลูกค้าเนี่ยน้าหนวดก็ใช้ดินสออพอลโลนะครับจุ่มน้ำยางก็มาเขียนเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรยากนะครับใครที่สงสัยข้อมูลตรงไหนเกี่ยวกับวิธีทำกบยางนะครับหรือว่าขั้นตอนการทำกบยางก็ ทักมาสอบถามน้าหนวดได้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับโปรเจกต์ที่น้าหนวดค่อยๆทยอยทำออกมานะครับผลงานก็จะนำออกมาให้ชมกันแล้วก็มาอธิบายรายละเอียดวิธีการทำให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะครับอ้าวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับตัวนี้ เป็นการชุบทั้งหมด7รอบนะครับชุบน้ำยางใส ไปทั้งหมด4รอบนะครับน้ำยางขาว1รอบนะครับให้ดูตาม layer เลยนะครับน้ำยางใส4รอบน้ำยางขาว1รอบแล้วก็น้ำยางสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มน้ำเงินแดงดำนะครับอีก2รอบก็เป็นทั้งหมด7รอบนั่นเองนะครับกบยางของน้าหนวดนะครับจะเน้นถึกทนหน่อยนะครับถามว่าหลังแข็งไหมมันก็ตึงๆกำลังดีไม่ได้ยวบยาบอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานกำลังดีปลาช่อนนะครับกำลังการกัดของมันสูงอยู่แล้วนะครับน้าหนวดเคยโดนกัดนิ้วอยู่แล้วตอนที่จับมันอ้าปากนะครับแล้วก็มันงับนิ้วนะครับรู้เลยว่าพลังการกัดของมันนี่มากแน่นอนนะเอาฝากด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับก็ถามไว้ได้เลยใต้คลิปหรือนะมือเก๋าๆท่านไหนที่ทำกบยางอยู่แล้วมีข้อแนะนำตรงไหนก็ช่วยแนะนำน้าหนวดด้วยแล้วกันเพื่อการพัฒนาและการต่อยอดของนาๆหลายๆท่านที่กำลังคิดที่จะทำกบยางนั่นเองนะครับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพนะครับข้อมูลใดผิดพลาดไปบ้างน้าหนวดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับบ๊ายบายปูนปูน